สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากินอันนี้ อืม ธัญพืช
มีประโยชน์มาก
มีประโยชน์มากด้วย
อร่อยมาก เด็กกินได้ผู้ใหญ่ก็มีประโยชน์
ใช่ เด็กกินได้ผู้ใหญ่ก็มีประโยชน์มากๆเลย
เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีมีประโยชน์ทั้งหมดเลย
ใช่ เนี่ย ธัญพืช มีผักด้วยอันนี้ ไม่ต้องกลัวขมนะ มันไม่ขม
มีอัลมอนด์แมคคาเดเมีย มีมะพร้าว มีหลายอย่างอร่อย
เนี่ยมะม่วงกวนด้วย มะม่วงกวนมันจะมาในชิ้นแบบนี้แต่เรากินนี้ก่อนเนาะ เป็นถั่ว
ของกินเล่นเพลินๆ
มะม่วงกวนก็จะเป็นอย่างนี้ ไอ้ที่มันคล้ายๆเป็นมะม่วงกวนก็อันนี้ ถ้าจะเป็นส้มกวน เม็ดฟักทองไม่เคยเจอ เม็ดฟักทองเลยนะทุกคน เนี่ย ไม่เผ็ดนะ ไม่มีพริกนะทุกคน ว้าว ถ้าทุกคนกินไม่เป็นมันจะมีข้างถุงให้ดู เนี่ย แอลมอนด์ นี่ วิธีทำมาอยู่ตรงนี้ ได้อย่างตรงนี้เลยนี่
พอแล้วถ่ายเยอะวิวเต็ม
ห้องต่อนาที มันจะไปกินนี้กัน อืม อืม หวานอร่อย บ๊ายบาย